ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่รอบคูเมืองเชียงใหม่นะคะ มาดูงานก่อสร้างนะคะ ระหว่างนี้เนี่ยที่เชียงใหม่มีงานก่อสร้างเพื่อนำระบบไฟฟ้าลงใต้ดินค่ะ เป็นระยะทางประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ก็จะทยอยทยอยทำค่ะ เมื่อแล้วเสร็จนะคะ เมืองเชียงใหม่จะเป็นเมืองที่ปลอดสายไฟสายสื่อสารนะคะ จะสวยงามมากทีเดียวค่ะ มาคุยกับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกันค่ะ ผู้ช่วยสุพจน์คะ
อันนี้คือโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าเมืองใหญ่ระยะที่หนึ่งครับ
นำสายไฟสายสื่อสารเสาไฟฟ้าลงใต้ดินหมดเลย
ครับผม
ตอนนี้ที่เชียงใหม่เนี่ยก็มีการเปิดหน้าดินแบบนี้เพื่อที่จะเตรียมงานในการร้อยสายไฟลงใต้ดิน จุดไหนบ้างแล้วก็ระยะทางรวมเท่าไหร่คะ
เชียงใหม่ในเมืองก็จะมีสี่แจ่งสี่มุมเมืองนะเราก็จะเริ่มจากแจ่งศรีภูมิ ไปถึงแจ่งขะตั้ม ไปแจ่งกูเฮืองแล้วมาที่แจ่งหัวลินแจ่งหัวลินก็มาที่แจ่งศรีภูมิทั้งครบทั้งหมดนี้ทั้งในคูเมืองและนอกคูเมืองนะครับแล้วก็เส้นหลักข้างในตรงใจกลางเมืองอย่างหลังประตูท่าแพ หน้าวัดพระสิงห์เราทำหมดนะครับระยะทางก็ประมาณเกือบยี่สิบสี่กิโลเมตรนะครับ
ยี่สิบสี่ กิโลเมตร โครงการนี้นี่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมคะ
ครับถูกต้องครับงบงบโครงการทั้งสิ้นประมาณ
โอ้
สามพันเก้าร้อย ล้าน
สามพันเก้าร้อย ล้านบาทนะคะ
ครับ
ทำอะไรบ้างนอกจากเอาสายไฟลงใต้ดินแล้วเนี่ยค่ะ
มีการก่อสร้างสถานีนะครับสามสถานีเพื่อเพื่อเสริมความมั่นคงในเรื่องการจ่ายไฟแล้วก็มีเอาสายไฟระบบหนึ่งร้อยสิบห้า เค วี ก็แสนหนึ่งหมื่นห้าพันโวลต์ลงใต้ดินด้วยครับเชื่อมระหว่างสถานี
เรียกว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงพวกนี้สายไฟแรงสูงเอาลงใต้ดินหมดเลย
ถูกต้องครับ
ในอนาคตเมื่อจบโครงการนี้แล้วเนี่ย ยี่สิบสี่ กิโลเมตร จะไม่มีเสาไฟ ไม่มีสายไฟ ไม่มีสายสื่อสาร
ครับ
โอ้โห คงจะสวยน่าดูเลยอะ
ใช่ครับก็สมกับสโลแกนของไฟฟ้าภูมิภาคที่ให้กับเมืองเชียงใหม่ไว้ว่าเชียงใหม่เมืองสวยไร้สายครับ
เชียงใหม่เมืองสวยไร้สาย
ครับผม
เสร็จเมื่อไหร่คะ
ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับปีใหม่เมืองปี หกแปด เนี่ยเราจะส่งมอบพื้นที่คืนให้กับเทศบาลโดยไม่มีเสาสายไฟฟ้าเลยครับ
แปลว่าเมษายนปีหน้าสายไฟสายสื่อสารตลอด ยี่สิบสี่ กิโลเมตร จะลงใต้ดินหมดแล้ว
ใช่ครับผม
ทันแน่นอน
ทันแน่นอนครับ
โอ้ ดีใจแทนชาวเชียงใหม่ด้วยนะคะ
ครับผม
ประโยชน์ที่จะได้จากการทำโครงการนี้คืออะไร
คืออันดับแรกก็ไฟดับลดลงแน่นอนนะครับเนื่องเนื่องจากว่าเนี่ยที่ที่เกิดเหตุการณ์ต้นไม้ล้มทับสาย ป้ายโฆษณาล้มทับสาย แล้วก็ป้ายหลังคาเมทัลชีตต่างๆเนี่ยมามาทำให้ไฟฟ้าขัดข้อง เมื่อเราสายไฟฟ้าลงดินหมด สาเหตุจากพวกนี้ก็จะหายไปประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็เชียงใหม่ได้แน่นอนทิวทัศน์ภูมิทัศน์สวยงาม ถ่ายรูปตรงไหนก็จะไม่
สวยทุกมุม
ลงรังลกลุงรังอะไรพวกนี้ครับ
สวยงามมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม และที่สำคัญมีความมั่นคงของระบบไฟฟ้าด้วย เพราะว่าพอเอาสายไฟสายสื่อสารลงใต้ดินเนี่ย มันก็ไม่เกิดปัญหาเรื่องของไฟดับได้ง่าย ๆนะคะ
ครับ
เอ๊ะแล้วเวลาเอาลงใต้ดินเนี่ย บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วการบำรุงรักษาดูแลยังไง
ที่เราเห็นนี่นี่เป็นบ่อสำหรับลงไปบำรุงรักษานะครับพอถึงเวลาเป็นตามวาระ สามสี่ เดือนครั้งก็ลงมาดูเขาเรียกแมนโฮแมนก็คนเนี่ยคนเข้าไปดูแลตรงนี้แหละครับ
เป็นช่องให้คนเข้าไปตรวจสอบระบบได้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตลอดเส้นทางมันจะมีไอ้เจ้าช่องแบบนี้แมนโฮแบบนี้มากน้อยแค่ไหน
มันมีสองระบบนะครับระบบเขาเรียกหนึ่งร้อยสิบห้า เค วี อันนี้อยู่ประมาณสักเกือบสามสิบบ่อแต่ระบบยี่สิบสอง เค วี ก็เยอะหน่อยเกินร้อยครับ
เป็นอันว่านอกจากสร้างแล้วนำลงใต้ดินแล้วเนี่ยการซ่อมบำรุงการดูแลรักษาเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่ต้องทำต่อเนื่อง เป็นหน้าที่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องดำเนินการ
ครับผม
เหมือนมาดูแลเสาไฟสายไฟนี่แหละ แต่ว่าลงไปดูที่ใต้ดินแทน
ใช่ครับ
นะคะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จนะคะ เชียงใหม่รอบคูเมือง ในคูเมืองนอกคูเมืองก็จะสวยงามปลอดสายไฟสายสื่อสารระยะทางรวมประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะคะ แล้วจะมีขยายโครงการไปยังถนนอื่นๆด้วยไหมคะ
ใช่ครับโปรเจกต์ต่อไปเราจะเกิดที่นิมมานเหมินครับ
นิมมานเหมิน
ก็เป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญจุดหนึ่งของของเมืองเชียงใหม่เราครับ
ที่นิมมานเหมินเนี่ยจะทำกี่กิโลเมตร
ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับจากแยกเมย่าเห็นไหมวิ่งไปทางสนามบินนะครับ
โลเดียว วันนี้ยินดีด้วยกับชาวเชียงใหม่ และยินดีด้วยกับประเทศไทยนะคะ วันนี้ขอบคุณผู้ช่วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ